ย้อนไปประมาณกลางเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ผมได้รับคำสั่งจาก controller ผู้ควบคุมทีมงานผม ให้ไปพบกันที่ coffee shop ในโรงแรมดุสิตธานี ถนนพระรามสี่ เพื่อรับทราบภารกิจเร่งด่วน ผมจึงรีบไปจากตึกธรรมสังคม หรือตึกทวิตกลิ่นประทุม ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานพลางของพวกผม เมื่อพบกันใน coffee shop ชั้นล่างของโรงแรม เราได้พบกับ controller พร้อมทั้งอเมริกันอีกคนหนึ่ง ซึ่งผมรู้จักดีอยู่แล้วนั่งอยู่ด้วย เขาผู้นั้นเป็น case officer ทำงานอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการข่าวทหารไทยหรือสปข กองบัญชาการทหารสูงสุดของไทย ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามห้า ตรงข้ามโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ที่ผมรู้จักเขาดี เพราะผมได้ไปฝึกงานที่ศูนย์ดังกล่าวเมื่อต้นปีนั้น คนอเมริกันผู้นี้ชื่อแฮตฟิลด์ ซึ่งทหารไทยชอบเรียกเขาว่านายหมวกสนาม งานประจำของเขาคือการทำงานเป็นนายทหารการข่าวประจำสปข แต่ว่างานพลางในสายตาคนภายนอกที่รู้จักเขา คือเขาเป็นนักโบราณคดี เพราะเขาชอบสะสมเครื่องปั้นเบญจรงค์ทุกชนิดในตลาดของเก่าในเมืองไทย นายแฮตฟิลด์ได้นำรูปภาพของคนคนหนึ่งมาให้ผมดู พร้อมให้ข้อมูลสั้นๆเกี่ยวกับบุคคลนั้นว่า ชื่อสปอร์ตไลท์เป็นชื่อรหัส ยังไม่ได้แจ้งชื่อจริง เพราะเขาผู้นั้นต้องกลับไปทำงานในแนวยุทธบริเวณที่ในลาวอีก แม้ชื่อรหัสก็อาจเป็นชื่อพลางด้วยเช่นกัน สัญชาติไทย หน้าที่การงานเป็นผู้นำการโจมตีอากาศยานหน้า หรือเรียกย่อๆว่า FAG หรือที่คนไทยเรียก แฟก มาจากคำว่า Forward Air Guide ที่ทำงานกองพัน Battalion Commando วงเล็บ บี ซี หกศูนย์แปด สังกัด Infantry Brigade ในยุทธบริเวณประเทศลาว อายุ ยี่สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม ไม่มีลักษณะพิเศษอื่นๆทางกายภาพ บันทึกปฏิบัติการสายลับระดับโลก สายลับไทยในยุคสงครามเวียดนาม ตอน ซี ไอ เอ สะกดรอยแฟก สปอร์ตไลท์ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า บันทึกเรื่องจริงที่ถูกเก็บงำในชั้นความลับมากว่า ห้าสิบ ปี โดยบุญแบงคอก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง บุคคลที่ทำหน้าที่ แฟก หรือ FAG นี้คือใคร กลุ่มบุคคลที่เป็น แฟก นี้คือพลเรือนไทยที่อเมริกันคัดเลือกและว่าจ้างเข้าไปปฏิบัติการรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับนักรบไทยที่ทำการรบอยู่ในสงครามลับในประเทศลาว ศูนย์การบังคับบัญชาของแฟกนี้ตั้งอยู่ที่ตึกขาว ใกล้ๆกับฐานบินในเมืองอุดรธานี หน้าที่หลักของแฟกคือการเข้าไปอยู่ในกองกำลังของแต่ละกองพัน มีหน้าที่ใช้วิทยุสื่อสารเรียกเครื่องบินที่บินว่อนกันอยู่ทั้งในลาวและในไทย ให้เข้าไปทิ้งระเบิดทำลายข้าศึกบนภาคพื้นดิน รวมทั้งการชี้เป้าเพื่อแยกฝ่ายให้นักบินทราบ มิฉะนั้นจะเกิดการสูญเสียถ้าทิ้งระเบิดผิดพลาดลงใส่พวกเดียวกันเอง ดังนั้นบุคคลกลุ่มนี้จึงมีความสำคัญและต้องมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อเรียกหรือโต้ตอบกับนักบินอเมริกันได้โดยก่อนหน้าที่จะเข้าไปทำงานนั้นต้องได้รับการฝึกการใช้อาวุธปืนสงครามมาพอสมควรจากทีมฝึกทหารอากาศอเมริกันสถานที่รับการฝึกก็จะมีขึ้นที่สนามฝึกยิงปืนเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรีหรือพื้นที่ป่าในเขตอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีรวมทั้งที่ค่ายน้ำพองในจังหวัดขอนแก่น การฝึกจะเน้นไปที่เรื่องการถ่ายทอดข้อความทางวิทยุสื่อสารการส่งสัญญาณด้วยกระจกสะท้อนแสงหรือส่องไฟฉายชนิดพิเศษที่นักบินสามารถมองเห็นได้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืนและพวกเขาต้องเรียนรู้การอ่าน grid coordinate หรือพิกัด grid จากแผนที่ให้ถูกต้องด้วย นายแฮตฟิลด์บอกผมว่าทางหน่วยได้รับการร้องขออย่างเร่งด่วนจากหน่วยข่าวกรองที่อยู่ในลาวให้เฝ้าตรวจและสะกดรอยแฟกผู้นี้เพราะเขาได้พักชั่วระยะหนึ่งและจะเดินทางโดยรถบัสประจำทางมาจากจังหวัดอุดรธานีถึงกรุงเทพกำหนดเดินทางออกจากอุดรธานีกลางคืนวันศุกร์ถึงกรุงเทพเช้าวันเสาร์ทางสำนักงานข่าวกรองพื้นที่อุดรจะแจ้งหมายเลขรถบัสที่เขาขึ้นมาให้ทราบต่อไปคำสั่งคือให้ทีมผมสะกดรอยและเฝ้าเขาตั้งแต่ลงจากรถบัสเป็นต้นไปว่าเขาไปพักที่ใดติดต่อผู้ใดบ้างระหว่างอยู่กรุงเทพเขาทำอะไรบ้าง เมื่อได้หมายเลขรถบัสเรียบร้อยพวกผมก็ไปที่สถานีขนส่งหมอชิดเดิมตั้งแต่ตีสี่เพราะจากการสอบถามไปที่สถานีหมอชิดก่อนหน้านี้จึงทราบว่ารถจากอุดรจะเข้ามาประมาณตีห้าพวกเราแบ่งหน้าที่กันโดยให้อาร์ตและแซมลงไปเฝ้าตรวจบริเวณรถเข้าตรงซองที่จอดตีห้าเศษรถจากอุดรหมายเลขตรงกับที่ได้รับแจ้งมาก็เข้าเทียบที่ซองจอดในที่สุดแฟกเป้าหมายก็ลงจากรถโดยสะพายเป้หลังลงมาเขาสวมเสื้อแจ็คเก็ตชนิดฟาติกที่ใช้กันในหมู่ทหารอเมริกันสวมกางเกงยีนสีกรมท่าท่าทางยังคงง่วงนอนอยู่เขาเดินออกไปหน้าชานชาลาเรียกรถแท็กซี่ในขณะที่อาร์ตเดินตามไปและแซมกลับไปนำรถออกมารับอาร์ตผมเป็นคันแรกที่ตามแท็กซี่คันนั้นไปรถแท็กซี่พาเขาไปถึงแยกสะพานควายแล้วเลี้ยวขวาไปบนถนนปฏิพัฒน์ก่อนจะเข้าไปส่งแฟกในบริเวณที่จอดรถของโรงแรมปฏิพัฒน์ผมหาที่จอดรถและเดินตามเขาเข้าไปในล็อบบี้ของโรงแรมที่เขาเข้าไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าอาจเป็นเพราะเขาได้จองห้องล่วงหน้าไว้จึงใช้เวลาไม่นานในการติดต่อตามปกติโรงแรมจะรอให้ถึงเที่ยงก่อนจึงให้แขกเช็คอินได้แต่นี่เขาคงจองล่วงหน้ามาแล้วเขาหายเข้าไปในห้องพักกระทั่งบ่ายโมงเศษจึงลงมาแล้วเดินออกจากโรงแรมข้ามถนนไปยังฝั่งโรงแรมลิเบอร์ตี้แต่ไม่ได้เข้าไปในโรงแรมเขาเลี้ยวขวาเดินมุ่งหน้าไปทางสี่แยกสะพานควายเข้าไปนั่งในร้านขายอาหารอีสานซึ่งอยู่ระหว่างทางก่อนถึงสี่แยกสะพานควายเขารับประทานอาหารแล้วเดินกลับมาที่โรงแรมปฏิพัฒน์แล้วกลับขึ้นห้องไป นี่จะเป็นเหตุบังเอิญหรืออย่างไรต่อคำพังเพยที่ว่าโลกกลมนั้นเป็นความจริงเพราะอาร์ตได้บอกกับพวกเราว่าเขาคุ้นกับใบหน้าและรูปร่างของสปอร์ตไลท์มั่นใจว่าเป็นคนที่เคยรู้จักมาก่อนก่อนที่จะนึกออกว่าสปอร์ตไลท์เคยเป็นลูกศิษย์ของเขาที่โรงเรียนคริสเตียนคาทอลิกที่บ้านหัวไผ่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีเพราะอาร์ตเคยเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนในเครือคาทอลิกแห่งนั้นมาก่อนสมัยเป็นวัยรุ่นสปอร์ตไลท์เป็นเด็กที่มีวีรกรรมชกต่อยกับเด็กที่มารังแกเขาบ่อยจนเป็นเรื่องจดจำของครูและนักเรียนทั้งโรงเรียนเขามีนิสัยที่ไม่รังแกเด็กคนอื่นแต่ก็ไม่ยอมให้ใครมารังแกเขาได้ง่าย เอาโลกมันแคบเนาะมาเจอกันในสภาพนี้แล้วเราจะเอาไงดีผมถามความเห็นทุกคนในทีมสรุปเลยตกลงกันว่าจะไม่ให้อาร์ตลงไปใกล้แต่ให้อยู่ห่างๆตามเส้นทางที่ต้องเกาะติดเขาไป ผมโทรไปแจ้งทาง controller เพื่อให้ทราบ controller สั่งต่อว่าให้เฝ้าตรวจเขาต่อไปจนกว่าเขาจะเข้านอน แล้วพวกคุณก็หาที่พักใกล้ๆกับเขาเพื่อสะกดรอยเขาตอนในวันรุ่งขึ้น controller บอกมาตามสายผมบอกกับทีมงานไปตามนั้นและผมกับแซมก็สลับกันเข้าไปนั่งในล็อบบี้ของโรงแรมตลอดบ่ายวันนั้นแฟกเป้าหมายไม่ได้ลงมาจากห้องเลยจนกระทั่งประมาณทุ่มเศษแฟกเป้าหมายจึงลงมาจากห้องเขาแต่งตัวสบายๆท่าทางไม่เคร่งเครียดอะไรเดินออกจากโรงแรมข้ามถนนไปเข้าไนท์คลับชื่อเฮนเนสซีซึ่งเป็นสถานที่ดื่มกินที่ทันสมัยที่สุดในย่านสะพานควายในช่วงเวลานั้น ผมบอกทีมงานว่าจะตามเข้าไปเองแต่ก็ปล่อยเวลาให้ผ่านไปสักครู่หนึ่งจึงค่อยๆตามเข้าไปในไนท์คลับ ภายในไนท์คลับมีเวทีสำหรับนักร้องนักดนตรีมีผู้หญิงสาวสวยที่เรียกว่า partner เข้ามานั่งดื่มเป็นเพื่อนคุยกับแขกออกไปเป็นคู่เต้นรำหน้าเวทีก็ยังได้ถ้าแขกต้องการซึ่งแขกในร้านก็จะมีทั้งคนไทยและทหารอเมริกันที่พากันเข้ามาเที่ยว ผมเข้าไปนั่งคนเดียวที่มุมด้านในจนกระทั่งสายตาชินกับแสงไฟสลัวสลัวสั่งเบียร์มาดื่มพอได้ตื่นตัวคนเชียร์แขกเข้ามาถามว่าจะให้น้องๆมาคุยด้วยสักคนสองคนไหมผมบอกว่ารอดูเดี๋ยวก่อนส่วนแฟกเป้าหมายนั้นนั่งอยู่กับ partner คนหนึ่งใกล้ๆกับหน้าเวทีเขาดื่มกินและพูดคุยกับ partner คนนั้นด้วยความสนุกสนานคงปลดปล่อยอารมณ์และตักตวงความสุขเพื่อชดเชยเหตุการณ์โหดร้ายอันเฉียดฉิวกับความตายจากงานของเขาในสนามรบที่ประเทศลาว ยิ่งเวลาผ่านไปสักพักเขาได้ออกไปหน้าเวทีและเต้นรำกับ partner อย่างสนุกสนานจนเมื่อกลับมานั่งก็สั่งพวงมาลัยดอกไม้เพื่อมอบให้แก่นักร้องทั้งชาวไทยและนักร้องฟิลิปปินส์เขาคงพกเงินมาเยอะมากๆกระทั่งสี่ทุ่มเศษแฟกเป้าหมายจึงออกจากไนท์คลับคงเป็นเพราะไม่อาจทนรอ partner จนคลับปิดได้เมื่อออกมาก็ขึ้นแท็กซี่มุ่งไปยังสี่แยกสะพานควายอาร์ตโฉบมารับผมขณะที่แซมขับตามแท็กซี่ไปแล้วแท็กซี่พาเขาเข้าไปในซอยสุทธิสารที่จะออกไปทางอินทามระและห้วยขวางได้แต่ไปส่งเขาลงที่ตึกสี่ชั้นหลายคูหาที่ตั้งอยู่ริมถนนเมื่อพ้นออกมาจากย่านสุทธิสารเพียงนิดเดียวที่ตึกมีไฟสีชมพูห้อยอยู่เป็นที่สังเกตได้เขาลงจากแท็กซี่และเข้าไปในตึกนั้นอย่างคุ้นเคยผมให้แซมขับอ้อมเข้าซอยไปจอดด้านหลังแล้วตามเข้าไปในตึกสี่ชั้นนั้นด้วยส่วนอาร์ตก็ลงไปสังเกตการแถวหน้าตึกสักพักแซมกลับออกมาแล้วบอกอาร์ตว่าแฟกเป้าหมายขึ้นห้องไปกับผู้หญิงแล้ว แฟกเป้าหมายหายเข้าไปเกือบหนึ่งชั่วโมงจึงเดินออกมาขึ้นแท็กซี่ย้อนกลับมาทางซอยสุทธิสารทะลุไปสี่แยกสะพานควายแล้วลงรถที่หน้าโรงแรมประดิพัทธ์ก่อนจะขึ้นโรงแรมไปเขาคงพักผ่อนด้วยความสุขสมหลังได้ปลดปล่อยพลังอัดอั้นไปแล้วพวกผมจึงพากันเข้าไปในซอยประดิพัทธ์สิบสี่เพื่อค้างคืนที่โรงแรมชั่วคราวในซอยนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเราเข้าจุดที่โรงแรมประดิพัทธ์ตั้งแต่ก่อนเจ็ดโมงสลับกันเข้าไปทานอาหารเช้าในห้องอาหารของโรงแรมเพื่อสร้างโอกาสในการเฝ้าตรวจในล็อบบี้กระทั่งเกือบแปดโมงเช้าแฟกเป้าหมายจึงลงมาทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารในโรงแรมแล้วกลับขึ้นห้องไปอีก โชคดีที่ณชั่วโมงนั้นบังเอิญมีทีมถ่ายทำภาพยนตร์ไทยกลุ่มดาราดังหลายคนเข้ามาในโรงแรมทำให้พวกผมผสมปนเปไปกับพวกเขาด้วย สิบโมงเศษแฟกเป้าหมายสะพายเป้ลงมาก่อนจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมตลอดเวลาที่เห็นเขาในโรงแรมเขาไม่ได้พูดคุยกับใครเป็นพิเศษเลยและเมื่อออกมาจากโรงแรมเขาก็เรียกแท็กซี่ริมถนนด้านนอกก่อนที่แท็กซี่จะพาเขาเลาะเรื่อยไปจนถึงถนนริมคลองหลอดย่านหลังกระทรวงกลาโหมใกล้ๆกับสนามหลวงซึ่งเป็นแหล่งขายของเบ็ดเตล็ดทั้งเก่าและใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งของที่นำไปใช้ได้ในสนามของทหาร เขาเดินผ่านไปหลายร้านก่อนหยุดที่ร้านจำหน่ายแถบเครื่องหมายของทหารเขาเข้าไปเลือกสิ่งของที่ต้องการซื้ออยู่นานนำใส่ลงในเป้ที่สะพายมาแต่เนื่องจากทีมผมต้องอยู่ค่อนข้างห่างจึงมองไม่เห็นชัดเจนว่าเขาซื้ออะไรไปบ้างจากนั้นเขาก็เดินย้อนกลับมาที่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์เดินข้ามไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองไปคุกเข่าไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่พักหนึ่งแล้วจึงเดินไปเลือกหาหนังสือที่แผงหนังสือใกล้เคียงกันก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปบริเวณที่ขายของตลาดนัดสนามหลวงซึ่งณช่วงเวลานั้นตลาดสนามหลวงวันอาทิตย์เป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดเป็นตลาดทั้งหมดทั้งมวลที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพก็ว่าได้ผู้คนเลือกที่จะมาสนามหลวงมากกว่าจะเข้าห้างที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆถ้าใครเข้ามากรุงเทพแล้วไม่มาตลาดนัดสนามหลวงณช่วงเวลาพศนั้นถือว่ามาไม่ถึงกรุงเทพด้วยซ้ำไป แฟกเป้าหมายเดินวนเวียนอยู่ในตลาดนัดสนามหลวงอยู่นานพอสมควรพวกผมมีความยากลำบากในการเกาะติดเขาด้วยการเดินและการใช้รถแต่เหตุการณ์ก็ผ่านไปด้วยดีเพราะมีการใช้วิทยุสื่อสารถึงกันในที่สุดแฟกเป้าหมายก็เรียกรถแท็กซี่ออกจากตลาดนัดสนามหลวง แท็กซี่พาเขากลับไปทางถนนราชดำเนินเมื่อเข้าถนนราชสีมาแล้วไปหยุดส่งเขาที่ตลาดสี่ย่านบางกระบือเขาลงจากแท็กซี่หยุดยืนที่แผงขายลอตเตอรี่เพื่อเลือกซื้อลอตเตอรี่อยู่พักหนึ่งผมคาดว่าเขาคงอยากเสี่ยงโชคเพราะสบายใจขึ้นหลังจากได้กราบศาลหลักเมืองแล้วจากนั้นเขามองซ้ายมองขวาคล้ายกับว่ามีใครมองเขาอยู่บ้างก่อนที่จะผลุบหายเข้าไปในโรงจำนำสี่ย่านสักพักหนึ่งเขาออกมาจากโรงรับจำนำหิ้วกระเป๋ารูปทรงคล้ายกระเป๋าเครื่องพิมพ์ดีดออกมาด้วยณเวลานั้นผมมีความรู้สึกสะท้อนในใจขึ้นมาทันทีว่าชีวิตคนคนหนึ่งต้องไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในสงครามเมื่อได้เงินมาก็นำมาถ่ายถอนของรักของหวงที่นำมาจำนำไว้แล้วก็ต้องกลับไปเสี่ยงตายต่อ จากนั้นเขาก็เรียกแท็กซี่แท็กซี่นำเขาไปส่งที่สถานีขนส่งหมอชิดเมื่อลงที่หมอชิดเขาเข้าไปซื้อตั๋วในช่องทางที่จะไปอุดรธานีพอได้ตั๋วแล้วเขาก็ไปหาข้าวแกงกินในร้านค้าบริเวณใกล้เคียงก่อนจะกลับมานั่งพักรอเวลารถเข้ามาจอดจนประมาณหกโมงเศษรถบัสอุดรจึงเข้ามาเทียบซองจอดเขาก้าวขึ้นรถไป พวกผมรู้สึกผ่อนคลายลงมากเมื่อรถบัสออกจากสถานีหมอชิดไปแล้วเพราะไม่มีสิ่งใดผิดปกติจึงโทรศัพท์ไปแจ้งทางหน่วยว่าเป้าหมายขึ้นรถไปอุดรแล้วและแจ้งหมายเลขข้างรถให้เขาทราบด้วยเพื่อเขาจะได้แจ้งต่อไปยังสำนักงานหน่วยข่าวกรองอุดร เช้าวันจันทร์พวกเรามาพบกันที่สำนักงานเพื่อทำรายงานจากการที่ได้เฝ้าตรวจและสะกดรอยเขาทั้งสองวันผมพบกับ controller นายหมวกสนามที่ coffee shop เดิมในโรงแรมดุสิตธานีเพื่อส่งรายงานผมไม่ลืมจะแจ้งพวกเขาว่าช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆที่อาร์ตเคยรู้จักกับ FAG เป้าหมายเพราะอาร์ตเคยสอนเขาเมื่อเขาเรียนที่โรงเรียนคาทอลิกแห่งหนึ่งนานมาแล้ว นายหมวกสนามกับ controller บอกกับผมว่ายังก่อนภารกิจยังไม่จบแค่นั้นเพราะศูนย์ปฏิบัติการข่าวทหารไทยหรือสปค.ได้รับการร้องขอจากหน่วยข่าวในลาวว่าให้จัดทีมสะกดรอยแฟกผู้นี้ต่อที่อุดรธานีในห้วงเวลาพักที่เหลือเพื่อพิสูจน์ทราบพฤติกรรมของเขาต้องเคลียร์ให้ได้ก่อนที่เขาจะกลับเข้าไปทำหน้าที่ผู้นำอากาศยานหน้าต่อในลาวเพราะงานของเขามีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อชีวิตของทั้งทหารไทยทหารลาวและกองกำลังทหารม้งของนายพลวังเป่า นายหมวกสนามและ controller ได้แนะนำให้ทีมผมใช้วิธี approaching เข้าประชิดตัวโดยการใช้ประโยชน์จากการที่อาร์ตเคยรู้จักเป้าหมายมาก่อนผสมผสานกับการสะกดรอยดั้งเดิมดังนั้นจึงให้เตรียมอุปกรณ์ทำงานให้พร้อมเช่นเครื่องบันทึกเสียงชนิดพิเศษวิทยุสื่อสารกล้องถ่ายรูปพร้อมกันนั้นนายหมวกสนามได้ให้ชื่อนายทหารไทยในศูนย์ปฏิบัติการข่าวทหารไทยพร้อมหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินจริงๆเท่านั้น นอกจากนั้น controller หัวหน้าผมก็สั่งให้พวกผมเตรียมตัวและได้ให้ใช้รถลิมูซีนเป็นรถเชฟโรเลตขนาดใหญ่เพื่อขับไปอุดรธานีและเมื่อถึงอุดรแล้วหน่วยข่าวที่อุดรจะจัดรถกระบะทะเบียนท้องถิ่นและมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันไว้ให้ทีมพวกผมใช้ทำงานเพราะแฟกเป้าหมายมีกำหนดพักสิบสองวันคือทำงานหนึ่งเดือนได้พักหกวันแต่เขาขอพักสิบสองวันเพราะบวกเวลาทำงานมาสองเดือน ก่อนการเดินทาง controller นำหมายเลขโทรศัพท์และชื่อบุคคลที่ต้องติดต่อสองคนที่อุดรธานีซึ่งมีหนึ่งคนที่ผมเคยพบเขามาแล้วเมื่อครั้งที่เขามาที่ศูนย์บัญชาการที่ตึกโชคชัยพร้อมทั้งให้ชื่อและที่ตั้งโรงแรมที่ทางสำนักงานอุดรจองไว้ให้ controller ได้ให้เงินมา ห้าพัน บาทให้ผมกับทีมไว้ใช้จ่ายทั้งเป็นค่าน้ำมันและค่าอาหารซึ่ง ห้าพัน บาทเวลานั้นซื้อทองคำใส่คอได้ถึงสิบสองบาทก็นับว่ามากโขอยู่เชียว เมื่อถึงวันเดินทางทั้งทีมผมก็มารวมตัวกันที่สำนักงานก่อน พวกเขาให้ผมไปรับรถเชฟโรเลตสีฟ้าที่ safe house โดยเชฟโรเลตคันนี้เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่ของทางหน่วย ซึ่งเป็นรถเก๋งเกียร์อัตโนมัติ ในเวลานั้นยังแทบไม่มีรถเกียร์อัตโนมัติใช้ในเมืองไทยเลยด้วยซ้ำ คนที่เคยแต่ขับรถเกียร์มือเมื่อมาขับแรกๆออกจะโหวงเหวงชอบกล แต่ก็ไม่ต้องออกแรงมาก พวงมาลัยเบาหวิวไปเลย เราออกเดินทางโดยใช้เส้นทางถนนมิตรภาพผ่านสระบุรีเลี้ยวขวาออกปากช่อง ผ่านโคราชเมืองพล ผ่านเข้าบ้านไผ่ขอนแก่น ตรงมุ่งหน้าไปยังอุดร ผู้ชำนาญเส้นทางคือแซม เพราะเขาเคยใช้เส้นทางนี้เมื่อคราไปทำงานที่เวียงจันทร์มาก่อน การขับรถก็สลับกับผม ได้แวะกันที่เดียวคือปั๊มน้ำมันนอกเมืองโคราชเพื่อเติมพลังและเข้าห้องน้ำกัน จากนั้นก็เป็นหน้าที่ผม ขับตรงดิ่งออกจากโคราชไปเมืองพล เรื่อยไปจนถึงตัวเมืองอุดร ใช้เวลาเดินทางประมาณ เก้า ชั่วโมงเศษ ระยะทางประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ไปถึงเมืองอุดรประมาณหนึ่งทุ่มเศษก็เข้าไปที่ถนนหมากแข้ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงแรมเจริญโฮเทล แล้วหาที่โทรศัพท์แจ้งไปที่หน่วยอุดร แนะนำตัวกันกับคนรับโทรศัพท์ที่ชื่อเคท ผู้ซึ่งบอกหมายเลขห้องสองห้องสำหรับทีมผมเข้าพัก พร้อมแจ้งว่าให้พักคืนนั้นไปก่อน วันรุ่งขึ้นพวกเขาจะมาพบที่โรงแรมเพื่อแจกแจงรายละเอียดของงาน เมื่อได้อาบน้ำอุ่นเรียกความสดชื่นกลับมาแล้วพวกผมก็ลงมาด้านล่างเพื่อออกไปหาร้านอาหาร และทำความรู้จักกับเมืองอุดรตอนกลางคืนไปในตัว ที่หน้าโรงแรมมีสามล้อถีบคอยบริการอยู่เป็นจำนวนมาก คำถามแรกจากปากสารถีขี่สามล้อคือ ไปเสาไฟแดงบอกหัวหน้า พวกผมยังไม่รู้จักว่าเสาไฟแดงคืออะไร ก็เฉยๆกันอยู่ จนต่อมาก็ทราบว่าเสาไฟแดงคือแหล่งรวมผู้หญิงบริการที่ขึ้นชื่อของเมืองอุดรณเวลานั้น พวกเราเดินไปตามถนนหมากแข้งซึ่งมีร้านรวงทุกอย่างเหมือนถนนเพชรบุรีตัดใหม่ในกรุงเทพเวลานั้นเหมือนกัน เป็นเพราะกำลังซื้อมหาศาลจากทหารอเมริกันและผู้คนมากมายที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายของทหารอเมริกัน พวกเรามองหาร้านอาหารริมถนนที่มีคนเข้ามากๆ เพื่อเป็นการรับประกันความอร่อย ก็ได้เข้าไปในร้านข้าวต้มริมถนนไม่ห่างจากโรงแรมมากนัก เป็นร้านข้าวต้มคนยวนเก่าที่มีลูกค้ามากมาย เมื่ออิ่มหนำสำราญจากร้านข้าวต้มแล้ว พวกเรากลับมาพักผ่อนต่อเพื่อเตรียมงานในวันต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นหลังรับประทานอาหารเช้าในโรงแรม ก็โทรแจ้งสำนักงานอุดรว่าพร้อมแล้ว ก่อนที่พวกเขาจะนำรถสองคันมาที่โรงแรม เป็นรถกระบะหนึ่งคันและมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีดำอีกหนึ่งคัน พวกเขามาพบผมที่ coffee shop ของโรงแรม เขามากันสองคนคือจอห์นและเคท จอห์นซึ่งเป็นผู้บัญชาการข่าวเขตอุดร เป็นอเมริกันผิวขาวหน้าตาคมคายหวีผมเรียบแป้เรียบร้อย การแต่งกายคล้ายบาทหลวง สายตามีประกายสดใส พูดจาชัดถ้อยชัดคำ ส่วนเคทผู้ช่วยเขาเป็นคนหนุ่ม เป็นอเมริกันขาวผมแดงผอมสูงไว้ผมค่อนข้างยาว จอห์นนำรูปถ่ายของแฟกเป้าหมายออกมาให้ดู พร้อมแจกแจงข้อมูลและวัตถุประสงค์ที่ต้องการทราบ คือ ให้สะกดรอยตามบุคคลเป้าหมายนั้น เพื่อพิสูจน์ทราบกิจวัตรประจำวันของเขา ในห้วงเวลาที่เขามาพักอยู่ที่นี่ แต่จอห์นไม่ได้บอกว่าทางหน่วยสงสัยอะไรในตัวเป้าหมายซึ่งนั่นเป็นวิธีการของหน่วยเขาพวกเราไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้หรือถามอะไรมากซึ่งเรียกกันว่า need to know เท่านั้นมีเพียงข้อมูลที่เขาให้โดยวิธีการปฏิบัติคือให้ทีมผมไปเฝ้าตรวจเขาจากที่บ้านและสะกดรอยเขาไปทุกที่ที่เขาไปโดยหน่วยข่าวกรองอุดรได้จัดรถมาให้แล้วสองคันเป็นกระบะหนึ่งคันยามาฮ่ามอเตอร์ไซค์สีดำอีกหนึ่งคันแต่ให้พิจารณาดูเอาเองว่าจะใช้รถพร้อมกันหรือสลับกันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมก่อนที่จอห์นจะนำสเก็ตแผนที่ตั้งบ้านของเป้าหมายออกมาให้ทีมผมดูและจดจำให้ได้เพราะเขาไม่ต้องการให้พวกผมพกพาสเก็ตแผ่นนั้นติดตัวไปจากนั้นจึงให้ไปเริ่มงานด้วยการดูลาดเลาที่บ้านของเป้าหมายก่อนแล้วแจ้งให้ทางหน่วยทราบ เมื่อทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยพวกเขาก็มอบกุญแจรถสองคันให้แล้วกลับออกไปด้วยรถอีกคันหนึ่งที่รออยู่ด้านล่างโดยข้อมูลทั้งหมดที่พวกผมได้รับเกี่ยวกับแฟกเป้าหมายในวันนี้ก็คือ แฟกเป้าหมายมีที่ตั้งบ้านอยู่ในเมืองอุดรห่างตัวเมืองอุดรไปประมาณห้ากิโลเมตรบนเส้นทางจะไปอำเภอหนองบัวลำพูและข้อมูลสำคัญอื่นๆของเป้าหมายที่มีกำหนดมาพักชั่วคราวเพียงสิบสองวันในครั้งนี้เจ้าของนามรหัสเรียกขานสปอร์ตไลท์นามจริงเขาคือปรีชา นิธิสุภา กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel